ดีครับสวัสดีครับพี่ชายทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่อิ่มนะครับเป็นเหรียญเสมาเสือคาบดาบฮะวันนี้มีมาอัปเดตให้พี่นะครับ20รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกรับชมดูนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกรายการที่1กันก่อนเลยฮะรายการที่1ครับนะน้องขอนำเสนอนะครับมาเป็นเนื้อนี้เลยฮะรายการนี้ครับขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับรายการนี้เปิดออกมาฮะโอ้โหนะเหรียญสวยๆเลยครับเนื้อมหาชนวนองค์เพ้นเสมือนจริงนะลงยาด้านหลังด้วยเลขคนเบอร์หมายเลข15มหาชนวนลงยา masterpiece นะรายการนี้นะแบ่งปันให้ราคาพิเศษครับ300 บาทครับเฉพาะ EP นี้ฮะรายการที่1ฮะเดี๋ยวน้องขออนุญาตเก็บแป๊บนะครับ รายการที่2นี่ครับมาเป็นเนื้อสี่กษัตริย์นะครับรายการที่2มาเป็นเนื้อสี่กษัตริย์นะครับองค์นี้เลข code number 50ขอที่300พี่นะครับขอที่300 บาทครับรายการนี้รายการที่2นี่ครับ ต่อมารายการที่3ครับรายการที่3มาเป็นเนื้อ3กษัตริย์นะครับรายการที่3มาเป็นเนื้อ3กษัตริย์นะครับรายการนี้ก็แบ่งปันที่300 บาทครับพี่ชายนะฮะ ต่อมารายการที่4ครับ รายการที่4มาเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินหน้ากาก2กษัตริย์ต่อ9รอบเลข code number หมายเลข17รายการนี้250 บาทครับพี่ชายรายการที่4ฮะ ต่อมารายการที่5ครับรายการที่5เป็นเนื้อลมดำหน้ากาก3กษัตริย์ครับพี่ชายลมดำหน้ากาก3กษัตริย์ครับพี่ชายรายการที่เลข code number หมายเลข20องค์นี้ก็แบ่งปันที่250 บาทแต่ถ้ารับด้วยกันนะครับผมขอ400 บาทพร้อมจะส่งให้พี่โปรโมชั่น EP นี้ครับจะหมดแล้วนะพี่นะจะหมดแล้วครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่ชายเป็นรายการที่6ฮะ รายการที่6กับรายการที่7นะครับขอแบ่งปันพี่ๆนะครับองค์นี้นะครับองค์ละ300 บาทนะครับองค์นี้องค์ละ300 บาทเลข code number เลข35กับเลข code number เลข11ครับรายการที่6กับ7นะฮะแต่ถ้าพี่ยกคู่ผมจัดโปรโมชั่นให้เฉพาะ EP นี้เท่านั้นนะครับผมจัดให้พี่นะครับที่550 บาทได้คู่นี้ไปเลย550 บาทได้คู่นี้ไปเลยพี่ใกล้หมดแล้วนะพี่นะใครไวใครได้นะพี่นะต่อมารายการที่8รายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ผิวรุ้งไทเทหน้ากากทองแดงผิวรุ้งเลข code number 21เอาไปพี่ชาย2นี้220 บาทครับรายการที่8ฮะ ต่อมารายการที่9มาเป็นเนื้ออัปปาก้านะลงยาพี่ลงยาไล่สีขอดน้ำเงินซุ้มชมพูหน้ากากทองทิพย์ผิวรุ้งครับรายการนี้จะสร้างเพียงแค่40เหรียญนะครับเลข code number หนูนะอยู่มาตรงนี้พี่นะถูกเอาไปลุ้นกันเองพี่นะครับเอาไปลุ้นกันเองรายการนี้ขอ250 บาทพอครับพี่ชายรายการนี้เนื้ออัลปาก้าฮะ ต่อมารายการที่10ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินลงยาใส่ลุกต่อพิเศษเลข code number เลข26รวมกันที่8ครับด้านหลังเป็นเสือคาบดาบระบบเรืองแสงฮะ นี่ฮะเอาไปพี่ชายนะครับ250 บาทนะครับนะรายการที่10ฮะ ต่อมาครับรายการที่11ครับรายการที่11เนื้อทองแดงมีลุ้งคุยพื้นลงยาแดงจีวรส้มเลข code number หมายเลข30ฮะรายการนี้เอาไป220 บาทครับพี่ชายรายการที่11ฮะ รายการที่12ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูหลังยันเงาลงยาคะสีฮะรายการนี้นะฮะฝังพลอยเต็มสังคติครับนะฝังพลอยเต็มสังคติรายการนี้ขอ250 บาทพอพี่250 บาทพอครับพี่ชายโอ้จมูกแตะเหรอพี่ โอ้จมูกแตะหน่อยนึงนะองค์นี้ผมขอ200ฮะพอ200 บาทพอพี่รายการที่12ต่อมารายการที่13กับ14ครับ รายการที่13กับ14ก็สวยนะพี่นะ13กับ14ก็สวยรายการที่3รายการนี้แบ่งปันที่300 บาทเลข code number หมายเลข16ฮะ300 บาทนะครับต่อมารายการที่17ครับรายการนี้ลงยา masterpiece เนื้อทองแดงไม่ code number หมายเลข5ตัวเดียวหลักเดียวลงยาจัดเต็มจัดเต็มสูบครับรายการนี้รายการที่14องค์นี้ขอ300เช่นเดียวกันครับพี่ชายขอ300เช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการคู่นี้ผมขอ500พอคู่นี้ผมขอ500พีได้2แบบเลยได้ masterpiece กับปกธรรมดินะครับเอาไปพี่ชายคู่นี้ขอ500 บาทพอฮะรายการที่13 14ครับต่อมาครับรายการที่15รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาไล่สีหน้ากากชุบทองลงยา masterpiece เสือคาบดาบพี่ชายนี่ครับด้านหลังลงยาจะเต็มฮะรายการนี้เอาไปพี่ชาย250 บาทลงยาหลัง masterpiece ฮะรายการที่15ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่16รายการที่16รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับหน้ากากอวกาศซาตินลงยา masterpiece เสือคาบดาบเต็มระบบพี่รายการนี้เอาเป็น240 บาท240 บาทพอครับพี่ชายรายการที่16ฮะต่อมารายการที่17รายการนี้เป็นเนื้อลมดำหน้ากากนะหน้ากากทองเหลืองขัดเงาหน้าและหลังพี่นะดูเสือคาบดาบสวยๆคมๆพี่เลขคนเบอร์เลข33เอาไป240 บาทพอ240 บาทพอครับพี่ชายรายการที่17ฮะ ต่อมารายการที่18รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณเลขคนเบอร์หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลข11หมายเลข11เอาไป220 บาทครับหมายเลข11เอาไป220 บาทน้องจัดโปรโมชั่นให้พี่รายการที่18ฮะ ต่อมารายการที่19รายการนี้เนื้อมหาชนวนโบราณลงยาขาวจีวรส้ม masterpiece เสือคาบดาบลงยาขาวนะฮะเลขคนเบอร์หมายเลข14ครับรายการนี้เอาไปพี่ชาย220 บาทครับรายการที่19จัดพิเศษให้ครับ ต่อมารายการที่ 20 ครับ รายการที่ 20 กับรายการ 21 นะ เอาไปลุ้นเองพี่ชาย รายการนี้รายการที่ 20 เนื้อทองเหลืองซาตินหน้ากากองค์เสมือนจริงครับ เอาไป 300 นะครับ ตัวองค์นี้ครับเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากเพชรเสมือนจริงเอาไป 300 เอางี้ยกคู่องค์นี้ผมจัดพิเศษให้เอาไป 500 บาทนะ เอาไปลุ้นกันเองพี่เอาไป 500 บาทครับนะ รายการที่ 20 กับ 21 ครับสำหรับ EP นี้ก็มีแบ่งปันมาที่พี่ชายนะครับ หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ